สวัสดีครับ ผมนายชนะชัยธีระทวีสุข หลังจากที่ได้รับชมสรรพคุณของมะตูมไปแล้วลำดับต่อไป ผมจะมาแนะนำวัตถุดิบและวิธีการทำน้ำมะตูมกันครับ เชิญรับชมได้เลยครับ เราจะนำมะตูมที่ได้ซื้อมามาล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำเดียวก็พอครับ เชิญรับชมได้เลยครับ ต่อไปนะครับ เราจะนำมะตูมที่ได้พักสะเด็ดน้ำแล้ว มาคั่วให้มีกลิ่นหอมครับ เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับ มีกลิ่นหอมแล้วครับ นำขึ้นได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาต้มน้ำมะตูมครับ โดยเราจะต้มโดยใช้น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ โดยน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนี้เราจะใช้ต่อมะตูม แปด ชิ้นนะครับ โดยเราใช้ไฟปานกลางในการต้มนะครับ ต้มทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งครับ หลังจากที่เวลาผ่านไป สิบห้า นาทีนะครับ สังเกตได้ว่าสีของน้ำมะตูมนั้นมีความเข้มขึ้น ต่อไปผมจะมาใส่น้ำตาล สามร้อย กรัมต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ โดยเราจะเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายนะครับ หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำตาลละลายแล้วนะครับ แล้วเราปิดแก๊สครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพักน้ำมะตูมให้เย็นก่อน แล้วเดี๋ยวเรามากรองกันครับ หลังจากที่เราได้พักน้ำมะตูมให้เย็นแล้วนะครับ เราจะมากรองกันครับ และนี่คือน้ำมะตูมของกลุ่มกับผมครับ ต่อไปเราไปชมคลิปวิดีโอการอธิบาย วิธีการใช้และรับประทานมะตูมกันครับ